สวัสดีครับ รายการเกษตร 55 ปลดหนี้ชี้ช่องรวย วันนี้ผมได้มาที่อำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์มาพบเกษตรกรที่ปลูกมัน เดี๋ยวไปพบกับพี่เขาเลยครับสวัสดีครับคุณพี่
สวัสดีครับ
ครับ คุณพี่ชื่ออะไรครับผม
ชื่อวิรัต
คุณพี่วิรัตนะครับ ที่พี่เปิดใจกับซูเปอร์กรีนนาโน
เอามาฉีดแล้วจะงามจะอะไรเงี้ยนะ
อ๋อตอนแรกพี่เชื่อไหมครับ
ก็ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อนะครับ ไม่เชื่อ
<chuckles>
แล้วพอทำยังไงฮะถึงได้มาลองใช้
ก็เอามาลองใช้เนี่ยไม่ได้ทำไงอะ
แล้วพอลองใช้นี้ ที่พี่เห็นเนี้ยเป็นไงฮะประทับใจยังไงบ้าง
ก็ดีเห็นงามดี
เห็นงามดีนะครับ
อ่า
งามดี อันนี้ใช้มานานยังครับไร่นี้
อันนี้เพิ่งเริ่มใช้เนี่ยใช้
อ๋อเพิ่งมาเริ่มใช้ อันนี้เป็นมันอะไรครับพี่
มันระยอง9
ระยอง9นะครับ เป็นมันระยอง9อันนี้ปลูกมากี่เดือนแล้วครับพี่
ตอนนี้ประมาณ8 เดือนกว่าๆ
8 เดือนใช่ไหมฮะธรรมดาระยอง9นี้เก็บเกี่ยวนี้เขาใช้เวลากี่เดือนครับผม
ก็สงสัยขวบหนึ่งนะ
ปีหนึ่งนะครับเขาเรียกกันว่าขวบหนึ่งพอพี่ใช้แล้วพี่เห็นผลผลิตหรือต้นเนี้ย พี่ประทับใจไหมครับ
ก็ดีตอนนี้ต้นโต <chuckles>
ต้นโตนะครับ ต้นโตสวยดีนะครับ
อ่า อ่า
แต่คราวนี้บางครั้งการที่ว่าต้นโตแต่หมายถึงว่าคือพี่เขาก็ไม่เคยใช้พอมาใช้นะฮะต้นมันโตเกินไปครับ
อ่า ใช่
มันก็มีข้างหลังที่ว่าโตเกินไปแล้วเหมือนกับว่าพี่เขาปักตื้นไปหน่อย มันก็จะมีการล้ม เพราะว่าต้นมันโตเกินไปไอ้ที่ล้มไม่ใช่อะไรฮะมันดีเกินคาดครับ
อ่า
มันก็เลยล้มคราวนี้ก็อยากให้พี่พาเยี่ยมชมนิดนึงครับ
อ่า
ว่าเอ๊ะทำไมมันถึงล้มอย่างนี้
อ่า เนี่ยตรงนี้มันล้ม
นะครับ คนอื่นพอเขาใช้ก็จะได้เข้าใจว่าเอ๊ะมีวิธีป้องกันยังไงไหมหลังจากนี้ที่เราเห็นว่ามันล้มนะครับ
อ่า
อันนี้เรามาดูก่อนนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับว่าผมอยากบอกว่า
เออ
เมื่อเราปลูกใหม่ๆ หรือเราไม่เข้าใจบางครั้งการปักดำอ่ะผมแนะนำว่าทำอย่างนี้โอเคครับทำให้เป็นแนวสูงขึ้นมา แต่ตอนปักผมแนะนำให้ปักลึกกว่าเดิมนิดนึง เพราะว่าช่วงนี้ฝนฟ้าบ้านเรามันเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ ลมแรงอะไรเงี้ย แล้วพอคราวนี้ต้นมันโตเกินไป พอโดนลมมันก็เลยทำให้ล้มนะครับ ก็ยังไม่ทันได้เก็บเกี่ยวล้มซะก่อนละก็เสียดายนิดนึงนะครับ แต่เป็นไม่เยอะครับ เป็นแค่นี้เองครับ เป็นแค่นี้เองครับ
อ่า อ่า
อันนี้มันก็จะเป็นตัวอย่าง ก็ อยากให้ พี่เล่า ความประทับใจอีกนิดนึงว่า ตั้งแต่ที่ใช้มาแล้วเห็นผลอย่างเงี้ย อยากจะแนะนำคนอื่นต่อไหม หรืออยากจะบอกพี่น้องไหมว่าของเราดียังไงซูเปอร์กรีนนาโนนะฮะซูเปอร์กรีน
อ่า
ซาเช่ฮิวมิดพัทนะฮะซึ่งเป็นตัวใหม่เพราะตอนที่พี่ใช้อยู่อาจจะเป็นตัวแคปซูลอยู่ใช่ไหมฮะ
อ่า ใช่
อันนี้ตัวใหม่เนี้ยหลังจากเนี้ยพี่ เต็มใจใช้เต็มที่ไหมฮะ ใช้ 100% ไหม
อ่า <laughs> ก็จะใช้ไปเรื่อยๆเนี่ย
ครับก็ประทับใจในเรื่องของผลผลิตนะครับ
อ่า
พี่สังเกตไหมฮะว่าของพี่พอใช้นี้จะโตกว่าชาวเพื่อนๆหรือข้างบ้านหรือชาวบ้านคนอื่น
ก็เอออันนี้รู้สึกจะโตกว่า
โตกว่าใช่ไหมฮะ
ใช่
โตกว่าแล้วมี ไร่ข้างๆเขามาถามพี่บ้างไหมฮะว่าเฮ้ยทำไมของพี่โตกว่าพี่ใช้อะไร
อ๋อก็ไม่มีอะครับ <laughs>
อ๋อยังไม่มีนะแต่ว่าเขายังไม่เห็นนะครับ
อ่า
ก็ อันนี้ก็อย่างที่บอกครับว่า ของเราใช้ได้ผลจริงนะฮะได้น้ำหนักจริงต้นโตกว่าเดิมจริงนะครับแล้วก็อยากให้พี่เมื่อเรารู้ว่าดี นะฮะช่วยแนะนำต่อให้หน่อยแนะนำเพื่อนๆนะครับเพราะว่าของเราดีจริงและผมกับทีมงานก็
อ่า
ขอลาวันนี้นะครับครับผมสวัสดีครับ
ครับ